Skin tight, white t-shirt, and I got that good girl face and a tight little skirt. And when we go crashing down, we come back every time. 'Cause we never go out of style, never go out of style.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก สวัสดีลูกเพจทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกท่านที่คอยติดตามร้านค่ะ วันนี้มีข่าวจะเล่าให้ฟัง มี มีเรื่องจะแชร์ในเรื่องของ ข้อ อ่า ข้อมูลและการให้สาระในความรู้เรื่องการเลือกเสื้อชั้นใน ชุดชั้นในซัมมิตเลือกยังไงให้ ให้ตอบโจทย์ของเรา ตอบโจทย์ของเสื้อผ้า ถ้ายังไงเดี๋ยวเรารอสักครู่เนาะ รอเผื่อมีเพื่อนเข้ามา จะได้ฟังพร้อมกัน มีใครไม่ได้ยินบ้างก็กดบอกหนูได้เลยนะคะว่าไม่ได้ยิน เบาเสียงก็ได้นะคะ โอเคแล้ว มีกำลังใจที่ดีคือน้องสาวนี่แหละ พอดีลูกค้าถามหนูว่าชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยต้องมีกี่ชิ้น ต้องเลือกยังไง ต้องซื้อแบบไหนบ้าง หนูก็เลยอยากจะบอกว่าชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยหรือชุดชั้นในปรับสรีระเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีชุดเดียวชิ้นเดียวแล้วก็ไปจบมันไปต่อไม่ได้ บางครั้งเนี่ยลูกค้าหลายท่านต้องการเสื้อกล้ามหลังสูง เสื้อกล้ามหลังสูงไม่สามารถใส่กับเสื้อสายเดี่ยวอย่างนี้ได้เลย วันไหนอากาศร้อนๆเราใส่ไม่ได้ เสื้อกล้ามหลังสูงพอเวลาใส่โอเค เราจะต้องหนูเนี่ยต้องตัดหน้าอกตรงนี้ออกเลย ตัดผ้าที่เพราะว่าผ้ามันจะสูงแล้วมันจะเต็ม นึกออกไหมคะพี่ เพราะฉะนั้นหนูต้องเอากรรไกรตัด เพื่อให้มันเข้ากันกับชุดนี้ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเวลาเราเลือก เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้หรือมานานแล้วชุดชั้นในซัมมิตเขามีเกาะอกค่ะ เสื้อในเกาะอกแบบนี้เป็นคลอเซ็ตของซัมมิต ลิลลี่บูเก้คอเซ็ตค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทางร้านเรามีขาย ปัจจุบันนี้รุ่นนี้ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ในประเทศญี่ปุ่นมีขายอยู่ ร้านเราขายเพียงตัวละ สองพันแปดร้อย บาท ตามไซส์เล็กใหญ่ขึ้นไปก็จะอยู่ที่เพิ่มไซส์ละ ห้าร้อย ค่ะ ส่วนประเทศไทยตอนนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียกว่าลิลลี่ ลิลลี่ลิช หนูจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แกะให้ดูเลยเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราตั้งใจซื้อมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าอยู่แล้ว นี่คือเกาะอกของซัมมิต ไม่ต้องมีคนช่วยใส่ค่ะ กระดุมตะขอเขาอยู่ด้านหน้าค่ะ เราก็ใส่อ้อมด้านหลัง นะคะ อันนี้ไม่ใช่ไซส์หนูนะคะหนูพับให้ดู ค่ะ ใส่ เราก็ติดกับตะขอได้เลย นี่คือเสื้อลิลลี่ลิชค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อเกาะอก ของ SummitQueen เส้นใยก็จะเป็น Elastic Therapy เป็นเส้นใยบำบัดกระชับสัดส่วนได้นะคะ มีทุกไซส์ มีทุกหน้าอก เพราะฉะนั้นหลายท่านเข้าใจว่าการซื้อชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยถามว่าซื้อชุดเดียวแล้วมันไปจบมันไม่จบ ชุดชั้นในซัมมิตหรือชุดชั้นในปรับสรีระทุกๆแบรนด์เขาจะมีแบบและสไตล์เพื่อใส่ให้ตรงกับเสื้อผ้าเรา อย่างหนูเนี่ยเป็นคนร่างอวบ ถึงแม้หนูจะเคยน้ำหนักร้อยโลมาแล้ว หนูลดไปแล้ว หน้าท้องหนูไม่ได้ตัด มันก็ยังมีหนังหย่อนค่ะพี่ ดังนั้น bodysuit ตัวเดียวก็เอาเราไม่อยู่ เราจำเป็นจำเป็นจะต้องใส่ควบคู่กัน ลูกค้าบางท่านถามว่าชุดชุดชั้นในซัมมิตจำเป็นต้องซื้อกี่ชิ้น คำตอบของหนูคือ ควรใส่เป็นชุด ควรใส่เป็นเซ็ต แต่หากมีปัญหาในเรื่องของงบ ให้เปลี่ยนลดสถานะของราคา ลงมาให้เป็นชุดชั้นในเกรดมือสองทั้งหลายที่อยู่ด้านหลังร้านเราเนี่ย คือมือสองหมดเลยค่ะลูกค้า เนี่ยชุดชั้นในมือสองหมดเลย สภาพเนี่ย กิฟแล้วก็นิ้งหมดเลย สภาพชุดมือสองมีลูกค้าหลายท่านถามหนู ว่าชุดมือสองราคาเท่าไหร่ ชุดมือสองเนี่ยสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีร่องรอยการซักมากหน่อยจะขายถูกค่ะ แต่ไม่มีรอยยืดขาดหรือยานย้วยเลย จะอยู่ที่ราคาชิ้นละพัน เป็นกางเกง ถ้าเป็นบอดี้สูทเราขายพันห้านะคะ แต่ถ้าสภาพน้องป้ายแดงคือสภาพแทบไม่เห็นร่องรอยการซักเลย สภาพใหม่ๆเราก็จะขายอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ถ้าซื้อหลายชิ้น เราก็จะซื้อ สิบ แถมหนึ่ง หรือ สี่พันแปดร้อย เนี่ย ถ้าซื้อ สิบ ชิ้นเนี่ย คุณจะได้ราคาลดชิ้นละพันเหลือ สามพันแปดร้อย ค่ะ นะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นที่ตัวที่ตอบโจทย์ของเรื่องของการใส่เกาะอก อย่าลืมนะคะ ลูกค้าบางท่านคิดว่าใส่บอดี้สูทหลังสูงตัวเดียวแล้ว ใส่เสื้อกล้ามหลังสูงตัวเดียวแล้วออกนอกบ้านได้ออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอเจอชุดที่เราต้องใส่สายเดี่ยว แล้วเราต้องใส่เป็นเซ็ต เวลาเราเดินเราเดินโอเค แม้เราจะเก็บข้างหน้าม้วนลงไปเย็บเนาไว้ก่อน เพื่อที่จะใส่ให้มันเป็นชุดได้ แต่ข้างหลังมันก็ยังไม่รอดอยู่ดี หนูจะยกตัวอย่างชุดหนูให้ดูนะคะ เวลาใส่แล้วมันจะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ มันก็จะยังเหลืออยู่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูแนะนำว่า อย่าคลั่งหลังสูง ให้ดูหลังตัวเองว่าให้ใส่เป็นหลังเว้าดีกว่า หลังเว้าเนี่ยราคาตัวละพันสองพันเยอะแยะ หากถูกกว่าซื้อของใหม่อีก เพราะหลังเว้าเนี่ยมันจะเว้าใต้นี้เลยค่ะ มันจะมองไม่เห็นแล้วมันจะเก็บงานเรา แล้วเราจะใส่เสื้อผ้าเรา เราจะใส่เป็นเชฟ แต่อย่าลืมอีกนั่นแหละ การใส่ bodysuit ตัวเดียว เก็บพุงคนอ้วนหรือสาวอวบหรือคนมีลูกไม่ได้ หรือคนที่อยู่วัยใกล้เกษียณอย่างเราไม่ได้ เพราะเหนียงมันยานเนื้อมันย้วย ดังนั้นมันจะไม่มีหุ่นเก็บเป๊ะหรือคนที่ไม่มีซิกแพค เพราะฉะนั้น bodysuit ตัวเดียวเนี่ยเก็บหุ่นเราไม่อยู่ค่ะลูกค้า ดังนั้นหนูแนะนำว่าหากติดปัญหาเรื่องงบให้ใช้สองชิ้นนะคะ ถ้าเลือกไม่ได้ถ้าไม่ไม่อยากจะจ่ายเพื่อซื้อยกทรง ให้ใช้สองชิ้น เพราะการซื้อสองชิ้นคือซื้อเสื้อหนึ่งตัวและกางเกงหนึ่งตัวนะคะ ถึงจะเอาอยู่ ถึงจะเก็บลงไปขนาดหนูเนี่ยออกกำลังกายทุกวันเนี่ยเก็บแล้วเนี่ยนะท้องหนูด้วยหนูนั่งเนี่ยหนูยังได้แค่นี้เลย มันไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เราสวยเป๊ะ เพราะสวยเป๊ะจริงๆ เอวเล็กเอวคอดเอวเอสเอวกิ่วจริงๆ เริ่มต้นไม่ได้เริ่มต้นตัวนี้ค่ะ ต้องเริ่มต้นที่เป็นถุงน่องเท่านั้น ถุงน่องเท่านั้น เพราะถุงน่องเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการนวดเลือด บำรุงร่างกายด้วยการทำให้เราเนี่ยกระฉับกระเฉง ไม่ใช่บำรุงด้วยการกินลงไปนะคะ เพราะถุงน่องเนี่ยกินไม่ได้ ถุงน่องไม่ใช่ยารักษาโรค ถุงน่องเป็นตัวที่ใส่แล้วช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการหมุนเวียนโลหิต ทำให้เลือดหมุนเวียนดี ทำให้เรากระฉับกระเฉง ทำให้ขาเราเบา ทำให้เท้าเราเบา ทำให้หลังเท้า นวดเท้า อุ้งเท้า นวดส้นเท้า นวดฝ่าเท้า นวดไปทั้งฝ่าเท้าเรา แล้วก็ไปถึงน่อง โคนขา นวดขาหนีบด้านใน นวดไปยังก้นสะโพกและเอว เพราะถุงน่องออกแบบมาให้เป็นชุด bodysuit เลย ดังนั้นหากใครคิดว่าวิธีประหยัดที่สุดและเงินน้อยที่สุด กระเป๋าแบนที่สุด เริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะ ใช้ถุงน่องไม่จำเป็นต้องใช้กางเกงสเตย์เลยค่ะ หากงบน้อย แต่ถ้าค่ะ ถ้าผู้ค้าคนไหนมีงบเหลือ หนูก็จะแนะนำว่าให้ใส่ถุงน่องรวมกันกับกางเกงสเตย์ขาสั้น เหมือนอย่างที่หนูใส่ขออนุญาตนะคะ หนูก็ใส่กางเกงสเตย์ขาสั้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี้ และหนูชอบใส่รุ่นสั้น เพราะรุ่นยาวมันจะยาวเท่านี้ค่ะลูกค้า รุ่นสั้นมันจะสั้นเท่านี้ เพราะว่าหนูเป็นคนตัวเตี้ย หนูสูงแค่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นถ้าลูกค้าคิดว่าวิธีเลือกซื้อชุดชั้นในซัมมิตไม่ถูกวิธี จะซื้อแบบไหน ก็คือดูสรีระเราก่อน ดูบุคลิกภาพ และดูบุคลิกการแต่งตัวเราก่อนว่าเราเป็นคนแต่งตัวเป็นสาวเรียบร้อย หรือเป็นคนชอบแต่งตัวเปิดเผยอย่างหนู หรือเป็นคนขี้ร้อน หนูเนี่ยอายุห้าสิบ ห้าสิบกว่าแล้ว หนูเกิดปีวอกแล้ว สองพันห้า ร้อยสิบเอ็ด หนูก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ้วน แล้วหนูก็จะเป็นแบบเหมือนกับว่า อากาศร้อนนิดๆพัดลมบ้านหนูก็จะมีตัวใหญ่ยักษ์อย่างเดียวคือเหมือนพัดลมไก่ย่าง เพราะหนูเป็นคนร้อนง่ายมาก เหมือนกับเราจะเป็นวัยทอง ดังนั้นเนี่ยหนูก็จะเป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าที่มันปกปิดมาก เพราะว่าหนูอยู่แต่บ้าน ดังนั้นหนูจะเน้นสายเดี่ยว เน้นเสื้อผ้าคอลึก ไม่มีคอไม่มีปก หนูไม่หนูไม่ใส่ ดังนั้นเมื่อไม่มีคอไม่มีปกเนี่ยจะมาให้หนูใส่เสื้อกล้ามหลังสูงมันก็ไม่ใช่ ลูกค้าหลายคนหลายท่านซื้อชุดชั้นใน SummitQueen ด้วยเอาพฤติกรรมของเพื่อนเป็นตัวอย่าง เพื่อนซื้ออะไรเราต้องซื้ออย่างนั้น แต่ลืมดูไปว่าหุ่นไม่เหมือนกัน ลูกค้าบางท่านหุ่นสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไป เขาใส่เสื้อกล้ามหลังสูงเขาใส่ได้ไหม ได้เพราะช่วงตัวเขามันได้อย่างนี้ แต่ถ้าเราตัวเตี้ยเราควรใส่ไหม หนูไม่แนะนำว่าเราควรใส่ ไม่แนะนำเลย เราควรใส่หลังเว้า เสื้อที่เป็นหลังเว้าอย่างนี้หนูมีหลายสี อย่าลืมนะคะ หากติดปัญหาเรื่องงบ bodysuit เนี่ย เริ่มต้นจากตัวละพันห้าสภาพสวยๆ เป้าสะอาดสะอาดใหม่ๆ กิ๊บๆ อย่างนี้ เยอะแยะเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันสะอาดมาก แล้วก็ถ้าต้องการสภาพที่ไม่เห็นร่องรอยการซักเลย ก็จะมีสองเกรดคือสภาพ สองพันแปดร้อย แล้วก็ สามพันแปดร้อย หรือสภาพน้องป้ายแดงที่เรียกว่าลองหุ่น คือสภาพที่ไม่มีมนุษย์คนไหนใส่เลย หนูก็จะขายอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท ถ้าเป็น bodysuit คือมีถุง มี packing มีใบการันตีบริษัทมาให้ครบ วกกลับมาย้ำคำถามที่ถามตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ตอบซ้ำหรือตอบทบทวนให้ลูกค้าฟังอีกรอบหนึ่งก็คือชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยหนูไม่แนะนำว่าใส่ตัวเดียวชิ้นเดียวแล้วเอาอยู่เอารอด ลูกค้าหลายท่านบอกว่าต้องการกระชับพุงมีกางเกงกระชับพุงไหม มันกระชับได้แต่มันไม่รอด เพราะว่าคืออย่างหนูใส่ bodysuit ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย bodysuit ตัวนี้ตัวเดียว ถามว่าเอวมันก็เล็กลงนิดนึงนะ เราอยากให้เอวมันเกี่ยวกว่านั้น เอวมันเล็กกว่านั้น แต่พอเราใส่กางเกงทับ bodysuit เข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยกางเกงทับมันยุบลงไปอีกหนึ่งนิ้ว เอวมันคอดขึ้น ความเป็นเอสมันสวยขึ้น ความมีหุ่นเรามันดีขึ้น แต่ถ้าต้องการให้ถูกจุดที่สุด แบบเป๊ะที่สุด แล้วเลือดลมเราดีผิวเราดีเลยนะ คือไม่ต้องเริ่มต้นด้วยอันนี้ ไม่ต้องเริ่มต้นด้วยกางเกง หรือไม่ต้องเริ่มต้นด้วยอันนี้ค่ะ ใช้ถุงน่องบำบัดร่างกายเป็นสปา เรียกว่าเราเข้าสปาตัวเอง เหมือนกับเราไปอบตัว หรือเราไปนวดตัว นวดละลายไขมัน ให้ใช้ถุงน่องให้เป็นนิสัย ใช้ถุงน่องทุกวันแทนกางเกงใน ใช้เลกกิ้ง เลกกิ้งกับถุงน่องเนี่ยต่างกันยังไง ถุงน่องเนี่ยมันจะหนา เรียกว่า tight ภาษาอังกฤษเรียกว่า tight T I G H T เรียกว่า tight ค่ะ มันจะหุ้มปลายเท้านะคะ ส่วนเลกกิ้งเนี่ยมันก็จะยาวถึงตาตุ่ม โดยส่วนตัวหนู หนูก็อย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนอ้วน หนูเป็นคนขี้อึดอัด หนูก็ไม่ค่อยใส่ถุงน่องที่มันหุ้มเท้า เพราะหนูก็จะใส่แบบเลกกิ้ง เว้นแต่วันไหน คือเลกกิ้งมันยาวถึงตาตุ่ม มันเปิดหน้าเท้า มันทำให้เท้าอยู่เย็นสบาย เว้นแต่วันไหนหนูต้องการออกกำลังกาย เดินบนลู่วิ่ง หนูออกกำลังกายบนเดินบนลู่วิ่งเดินบนบ้านเรา เดินในห้องนอนเรา เพราะหนูจะมีลู่วิ่งอยู่ในห้องนอนอยู่หน้าทีวีเลย เพราะว่าหนูไม่อยากที่จะออกไปวิ่งข้างนอกฝนตก แฉะ แล้วก็รองเท้าเปื้อน ไม่อยากจะซักรองเท้า แล้วก็อาจจะเป็นอันตราย คือรถอาจจะมาชนเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัว หรือเราอาจจะโดนปล้นก็ได้ในระหว่างที่เราวิ่งตอนเช้าตรู่ หรือวิ่งตอนเย็นอากาศโพล้เพล้พลบค่ำ เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยวิ่งในบ้านดู Netflix ดูทีวี ดูละครในบ้านดูข่าวในบ้านดีกว่า หนูก็เลยใช้วิธีออกกำลังกายในบ้าน หนูก็จะใช้ถุงน่อง ดังนั้นเนี่ยถุงน่องเนี่ยจะสำคัญกว่าชุดชั้นในทุกรุ่นทุกแบบเริ่มต้นต้องเป็นถุงน่อง เมื่อใส่ถุงน่องแล้ว หากหลายท่านบอกว่าพี่ใส่แล้วพี่ใส่แล้วมันเดินไปเดินมาแล้วมันหลุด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 เป้ามันหลุด ก็คือคุณพี่ใส่ผิดไซส์ อย่าลืมนะคะ เมื่อเช้าหนูคุยกับลูกค้าท่านหนึ่ง คุณพี่นวรัตน์ต้องขออนุญาต ที่ได้เอ่ยชื่อคุณพี่นะคะ คือถือว่าเป็นทานประโยชน์ ลูกค้าท่านนี้ท่านได้ไปซื้อชุดชุดมาในราคาเต็ม ราคาตกแสน แต่ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ได้รับการแนะนำเลยว่าจริงๆเนี่ยหุ่นระดับ หนึ่งร้อยสิบ โลเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งชุดเลย หากมีปัญหาเรื่องเงิน วิธีประหยัดเนี่ยไม่ต้องควักเงินแสน ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร ไม่ต้องขออนุญาตผัว หรือสามีตนใดเลย เพราะอะไร ซื้อชุดชั้นในซัมมิตเนี่ย การใส่ที่ถูกวิธีหรือการจะลดหรือการจะ burn ร่างกาย หรือเผาผลาญหรือทำให้เลือดลมเราหมุนเวียนดี เริ่มต้นก็ถุงน่อง ดังนั้นเนี่ยให้ใช้เงินซื้อถุงน่องครึ่งโหล เก้าพัน จากที่ร้าน ใช้แค่นั้นดีกว่าหมดเงินแสน เพราะถุงน่องเนี่ยใส่แทนกางเกงในค่ะ คนที่มีหุ่นเป็นช้างน้อยหรือเป็นธิดาช้าง หรือเป็นฮิปโปเนี่ยไม่ใช่คนพูดง่ายนะ อธิบายยากฟังก็ยาก และคนที่ไปโดนหลอกเสียตังค์เป็นแสนซื้อชุดแล้วเนี่ยก็ทำใจที่จะ ที่จะใส่ยากเพราะว่าความผิดหวังความช้ำใจมันไม่อยากมองเห็นคือซุกไว้ที่ตู้เลย ไม่ไม่แม้กระทั่งจะเหลียวไปมองเพราะว่าความเกลียด เปลี่ยนพฤติกรรมก่อนอย่าเพิ่งไปเกลียดมันเอาสุขภาพเราก่อน ไปกลับมาเอามันมาใส่ใส่ให้มันขาดคาตัว ไปซื้อแพงก็ต้องใส่ให้มันขาดคาตัว อย่าไปกราบไปไหว้มันเพราะว่ามันไม่ใช่หลวงพ่อโต กลับมาใส่มันนะคะพี่หนูอยากให้ลูกค้าทุกท่านกลับมาใส่ แต่เริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่จะกระชับสัดส่วนลิปหรือเผาผลาญไขมัน หรือทำให้เรามีพลัง หรือทำให้เรามีกำลัง หรือทำให้ สุขภาพและ smart brain ของเราเนี่ยหมุนเลือดลมเราหมุนเวียนดี smart brain ทุกอย่าง ความกระฉับกระเฉงความคล่องตัว ความคิดฉับไว การตัดสินใจฉับไว ระดับสมองและปัญญาและความคิดของคุณเนี่ย คุณจะมีความคล่องตัวสูงมากก็คือเลือดลมคุณต้องหมุนเวียนดี บางคนเนี่ยอึดๆอัดๆเหมือนกินเหมือนเป็นพยาธิเหมือนไม่เคยถ่ายพยาธิเลย หลับหลับตื่นตื่นแบบสลึมสลือทั้งวันเพราะอะไร เพราะว่าคุณหนูก็ไม่รู้ว่าลูกค้า กินข้าวกับอะไร แต่หนูก็อยากจะให้ลูกค้ารู้ว่าเลือดลมสำคัญที่สุด หากร่างกายเรามีภาวะเลือดลมที่หมุนเวียนดี ไม่เกิดภาวะเลือดหนืด ไม่เกิดภาวะเลือดจับตัวเป็นก้อนลิ่ม หรือกลับมารักตัวเองด้วยการออกกำลังกาย อย่าได้คาดหวังว่าการซื้อชุดชั้นในซัมมิตเป็นการซื้อยาลดน้ำหนัก อย่าได้คาดหวังขนาดนั้น เราต้องให้ความร่วมมือ เราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง ประกอบกับชุด เมื่อเราซื้อชุดมาแล้ว เราจะต้องประคองเขาด้วยการที่เข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วย เช่น พาเขาออกกำลังกาย เพราะอะไร จากที่คุณเคยออกกำลังกายได้เพียง ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที คุณจะสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้น ตัวคุณจะเบาขึ้น ลองสังเกตว่าหากคุณเดินไปตลาดหรือคุณใส่ถุงน่องเนี่ย โดยที่คุณไม่มีชุดชั้นในซัมมิตเนี่ย มันต่างกันฟ้ากับเหวเลย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องซื้อชุดชั้นในซัมมิตในขณะที่ยังมีปัญหาเรื่องภาวะการเงิน ไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เริ่มต้นจากถุงน่องก่อน ถุงน่องสำคัญที่สุด สำคัญตั้งแต่การลดการกระชับสัดส่วน หรือการปรับสรีระให้หุ่นดี ย้ำอีกครั้งนะคะ การที่หนูใส่ bodysuit ตัวนี้ หนูไม่ หนู หนู หนูเอวเล็กลงไปประมาณครึ่งนิ้ว พอหนูใส่กางเกงสเตย์ตัวนี้ หนูเอวเล็กลงไปอีกหนึ่งนิ้ว ทำให้เอวคอด แต่ถ้าหนูเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการไม่ใส่กางเกงตัวนี้และไม่ใส่ bodysuit และหนูเริ่มด้วยการใส่สเตย์ เอ๊ะ หรือใส่ถุงน่องก่อน เอาถุงน่องเข้ามาใส่แทนกางเกงใน จำไว้นะคะ ถุงน่องคือกางเกงในภาษาอังกฤษเขาเรียก pantyhose ถุงน่องคือกางเกงใน เมื่อคุณใส่ถุงน่องเสร็จเรียบร้อย คุณถึงใส่กางเกงสเตย์ขาสั้นเป็นอันดับที่สอง แล้วคุณถึงใส่ bodysuit เป็นอันดับที่สาม หากมีงบเหลือค่อยซื้อเสื้อใน นี่คือการจัดชุดชั้นในปรับสรีระที่สูถูกที่สุด ดังนั้นถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องงบ ติดปัญหาเรื่องงบ ให้หันกลับมามองชุดมือสอง กลับมามองชุดมือสองค่ะนะคะ ชุดมือสองสามารถช่วยช่วยให้เราเนี่ยใส่จนขาดคาตัว แล้วก็ใส่ให้เรารักเขาก่อน เมื่อรักเขาก่อนอยากจะซื้อชุดใหม่ก็ค่อยซื้อ บริษัทเขาร่ำรวยเขาไม่เจ๊งไม่ตายไปไหนหรอกค่ะ เขายังอยู่รอให้คุณไปเป็นลูกค้าอยู่ เพราะว่ากิจการเขาดีมาก เพราะฉะนั้นหากติดปัญหาเรื่องงบ อย่าได้ไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาซื้อชุดชั้นในซัมมิต ให้เปิดใจยอมรับชุดมือสอง เพราะชุดมือสองที่ร้านหนูสะอาดมาก ซื้อไปแล้วใส่ไปแล้วไม่พอดีสั่งซื้อแล้วเปลี่ยนของได้ไหม เราไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ เราให้เปลี่ยนได้ แต่อย่าลืมนะคะ การที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าใหม่ ลูกค้าจะต้องเป๊ะและจำไซส์ตัวเองให้ได้ ถ้าจำไซส์ไม่ได้ต้องเอาชุดลองของเราไปลองก่อน เพราะว่าสินค้าใหม่แกะแล้วเปลี่ยนของคืนของไม่ได้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ในเรื่องของการจัดชุด อ้อ อย่าลืม สิ่งที่หนูยังไม่ได้เล่าให้ฟังคือคำตอบที่สามก็คือ พอหลังจากที่หนูใส่กางเกง เอวมันลดไปครึ่งนึง พอใส่ไอ้ bodysuit เอวมันลดไปครึ่งนึง พอใส่กางเกงเอวมันลดไปอีกหนึ่งนิ้ว แต่พอเราใส่ถุงน่องเนี่ยนะคะ ร่วมกันก่อนเป็นสามชิ้น คือ three in one เนี่ย เอวลดไปเลยสองนิ้ว สะโพกดีหุ่นดี แล้วก็พลังมันมาเต็ม สามารถเดินช้อปปิ้งทั้งวัน สามารถออกกำลังกายได้ทั้งวัน นั่นคือข้อดีของการใส่ถุงน่อง หนูส่วนตัวหนูนะคะ หนูก็ยังแนะนำ หนูก็ยังย้ำทุกๆค่าย ทุกๆคลิป ทุกๆวิดีโอ ทุกๆเพจ ทุกๆช่องทางให้กับลูกค้าได้รู้ว่า การเริ่มต้นซื้อชุดชั้นในซัมมิตที่ถูกวิธีเพื่อกระชับสัดส่วนเพื่อเก็บหน้าท้องเพื่อเก็บเอวเก็บหุ่นหนูแนะนำว่าให้เริ่มจากถุงน่องหรือเลกกิ้งค่ะเพราะมันคือกางเกงในหลังจากที่ทุกท่านไม่ว่าจะซื้อถุงน่องหรือไม่ว่าจะซื้อเลกกิ้งไปแล้วหรือเปล่า จำไว้เลยนะคะว่าเราจะไม่ใส่กางเกงในควบคู่เลยเราจะไม่ใส่กางเกงในก่อนถุงน่องเพราะถุงน่องคือกางเกงในหากท่านไหนไม่ได้ซื้อถุงน่องจำเป็นจะต้องใส่กางเกงคู่กับสเตย์ไหมไม่มีอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นสเตย์ bodysuit ซึ่งไม่ต้องใช้สายแบบนี้ ตัวนี้คือสเตย์ bodysuit ตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงสเตย์ bodysuit ตัวนี้เขาเรียกว่า short girdle มันจะสูงยาวมาถึงนมเลยค่ะ แล้วมันก็แทนเกาะอกเพราะหลายท่านอาจจะใส่เสื้อเกาะอกหรือเปิดตรงนี้นะคะดังนั้นก็คือว่าให้ลูกค้ารู้ว่าชุดชั้นในซัมมิตการเลือกซื้อให้เลือกซื้อตามพฤติกรรมการแต่งตัวว่าแต่ละแบบเราแล้วถ้ากดบอกว่าซื้อตัวเดียวก็หมดอ่างบหมดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วให้ลดให้ลดทิฐิลงมาค่ะเปลี่ยนสถานะตัวเองลดลงมาเป็นชุดชั้นในมือสองเพราะชุดชั้นในมือสองมันใหม่กิ๊บมาก กิ๊บจนหนูปวดตับเลยเพราะว่าไม่รู้หนูจะทำยังไงกับความความมือสองของมัน ของร้านหนูกิ๊บจนหนูไม่รู้จะพูดยังไงกับความมือสองของร้านหนู มันสวยมากนะคะแล้วชุดชั้นในมือสองย้ำเป็นครั้งที่ห้า ตั้งแต่คุยมานี้ก็คือชุดชั้นในมือสองราคาเริ่มต้นชิ้นละ หนึ่งพัน เป็นกางเกง bodysuit หนูขาย หนึ่งพันห้าร้อย สภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนูขาย สี่พัน ค่ะหรือถ้าสภาพน้องป้ายแดงแบบชนิดที่ว่าไม่เคยมีมนุษย์คนไหนใส่มาก่อนเลยเรียกว่าลองหุ่นไม่มีมนุษย์ใส่ไม่มีเหงื่อไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนเลยหนูขาย ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะแค่นั้นเองที่หนูจะฝากไว้วันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชุดชั้นในซัมมิตจำเป็นต้องซื้อทั้งชุดไหมอยู่ที่อยู่ที่พฤติกรรมการแต่งตัวของเราดังนั้นถามว่าหนูบอกลูกค้าว่าหนูมีหลายชุดเพราะอะไร เพราะว่าหนูใส่แต่มือสอง แค่นั้นเองค่ะหนูไม่มีอะไรนอกจากนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนมีคำถามอยากถามหนูก็ทักเข้ามาในเพจหรือโทรเข้ามาจำไว้นะคะว่าโทรศัพท์มือถือของร้านเราไม่ว่าเบอร์ไหนก็ตามไม่สามารถที่จะเมมเบอร์แล้วเพิ่มขึ้นมาเป็น ไลน์ ไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องเพิ่มเข้ามาเป็น ไลน์ แอดเราจะมี ไลน์ ไอ ดี ให้แจ้งไว้ที่เพจทุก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 เพจและทุกเพจไหนที่มีเบอร์โทรศัพท์เราจะแจ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ทุกคอนเทนต์ทุกโพสต์ที่เราประกาศเราจะแจ้งทั้งเบอร์โทรศัพท์มือถือและ ไลน์ ไอ ดี ดังนั้นไม่ว่าเมมเบอร์มันจะไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รับเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนส่วนตัวเพื่อนทุกคนที่อยากมีคำถามคำตอบหรือโทรฟรีกับเราหรือหรือวิดีโอกับเราจะต้องใช้วิธี add ไลน์ซึ่งเป็น ไลน์ของร้านซึ่งมีตัว A วงกลมข้างหน้าแล้วก็มีคำว่า เอช อี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี นั่นคือไลน์ของร้านเรา ค่ะ แค่นั้นเอง วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ หากข้อความข้อมูลนี้ข่าวสารนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่าน ก็หนูก็ฝากแชร์ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ สินค้าของร้านเราเป็นสินค้าใหม่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านเราไม่ได้เน้นขายสินค้ามือสองนะคะ มีหลายท่านถามหนูมา ร้านเธอเป็นมือสองเหรอ ไม่ค่ะ มันไม่ใช่มือสอง ร้านหนูมีทั้งของใหม่และของมือสองค่ะ แค่นั้นค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านเนี่ยนอนหลับฝันดี ขอให้ทุกท่านมีแต่ความเฮง ขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวย พบแต่สิ่งดีๆ เจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เพื่อนดีๆ เจอแต่ธุรกิจดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยไปด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ